Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn พ่ n R trips, problems, อดืมนมค่เะพ่อกงดื่มนมเคปจะให้ทัส่ยางคะตอนนี้พ่อจะดื่เองค่ะปุติจะให้ทังใสยางพ่ออยาก

ึ้นหน่อยอขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวพ่าอย่าไหลลงดิอ่เดี๋ยวอาจะกแลอ่าจะกเลไหนออเดีเอาพ่อขึ้นนะอืออืเกพ่อจะอือกขาดันช่วยขาดันด้วยนะอ นเดี๋ยวปรับต่อขึ้นหัวหน้่นมดิบเอ้วนวนจบไปแม่มาเป็นกำลังใจนะคะแม่เป็นกำลังใจพ่อดื่มนมนะคะไรสดอยู่ ยูทูบยูทูบอยู่ในนั้นไงเิดถาไม่เจอเดี๋ยวหาให้พ่อดื่มนมต่อปกติพ่อตั้งแต่ออกจากห้องไอซมาได้อาทิตย์กว่าพ่อก็กินนมทางใส่ยางนะคะแต่ตอนนี้เริ่มฝึกให้พ่อกลืนเองนะคะ พอ่ออไง่งเาออพอสำลักไปเนี่ย

เนี่ยค่ะแล้วก็เก็บกระดิงมาใย่กระิ่งล้อันนี้อ่ะอื mọi người đi người mọi người đi người mọi người mọi người mọi người đi người mọi người mọi người mọi kita open dulu apa nak minum tu nah

Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video 那个，跟哪里的？